สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้มีกาต้มน้ำร้อนนะ เขาบอกว่าไฟไม่เข้านะ เรามาเสียบไฟดูก่อนเข้าไฟเข้าหรือเปล่า เสียบปั๊บเปิดโป๊ะ ไม่มีนะนี่ ไม่มีสักแสงเลยไฟนี่ ไฟอยู่ตรงนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันครับว่ามันเป็นอะไรนะ วันนี้ เราจะใช้ลองใช้มิเตอร์ตัวใหม่ดูครับตัวนี้นะมันจะได้ผลหรือเปล่า มันจะได้ผลแล้วหรือมันจะสู้ตัวเก่งได้เปล่าไม่รู้นะเอาตัวเก่งก็วางไว้ข้างนี้ก่อน เผื่อได้ใช้เผื่อมันไม่เข้าท่า เป็นออโต้ คิดว่าจะได้ไหม ไม่ใช่ อ้าว นี่ครับนี่ ไม่ขึ้นแล้ว อ้าวอันนี้ข้างนี้ได้ แต่ข้างนี้ โอ้ถูกไปเดี๋ยวนี่ มันจะมีเสียงดังนะมิเตอร์ตัวนี้นะนี่ เมื่อกี้มองไม่เห็นเอาใหม่นี่ อีขานี้นะขานี้จิ้มขานี้ นี่ ไม่ต่อนะเพื่อนนี่ ขานี้ เป็นด้วยอะไร อ๋อ ปลั๊กเหรอ เป็นด้วยปลั๊กหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะจับดีๆมันๆก่อน นี่ จะขานี้ ไม่มีนะขาเนี่ยอ้าว เป็นด้วยตัวไหน สายตรงไหนอะ หรือว่าสายตรงไหน นี่คือปัญหาละ ไอตัวนี้ว่ามันเช็คไฟเช็คลายได้ ลองปรับดูนะ มีไฟมาไหม นี่มีไฟมา อ้าว มีไฟมา สับอีกข้าง อีกข้างมีไฟไหม มีเหมือนกันนะ คราวนี้มาทดสอบ มีไฟหรือเปล่า อ้าว ไหนขามันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อขาอยู่นี่ นี่มี อ้าว สายก็ไม่ได้ขาดแล้วทำไมไฟไม่เข้า นี่ อันนี้ สายไม่ขาดนะ ดูที่ว่าจะเป็นยังไงเรามาถอดดูกันครับ มาถอดดูตัวกาว่ามันเป็นอะไร ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงไม่ติดนะ มาดูกันมาดูกัน ถอดก่อนถอดก่อน ถอดตรงไหนอ่ะ อ๋อมันต้องถอดตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ถอดให้หมดเลย ไหนๆก็ไหนๆละ มันจะได้วัดสวมสวิตช์ได้ไง มันเป็นอะไรซ่อมได้ไหมพอจะซ่อมได้ไหมถ้าซ่อมไม่ได้ก็ว่ากันไป ไฟไม่เข้าอ้าว อ๋อนอกอีกตัวทำไมอ่ะ อ๋อไอตัวนี้มันแตก นี่ มันคืออะไรเหรอ เรามาเช็คขดลวดก่อนว่า ขดลวดเสียหรือเปล่านะ ขดลวดเสียหรือเปล่า อ๋อ ปรับออโต้ก่อน มันจะเหมือนเข็มหรือเปล่าไม่รู้นะ39 โอห์ม 0.30 0.3839 ขดลวดไม่เสีย แล้วมาเสียตรงไหนอะ มันมีตัวตัดไฟอยู่นี่หรือเปล่าหรือยังไง ก็ไม่เคยซ่อมสักทีนะ ก่อนหาที่ตัวถอดน็อตก่อนถอดตรงไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ถอดมาดูก่อน ก็ไม่เคยซ่อมเหมือนกันนะ อันนี้คือหลอดไฟ มีกี่ตัวน็อตอ่ะ อ้าวนี่น็อตไอ้นั่นขานี่หว่าโอ้ไม่ได้เกี่ยวกันเลย อ้าวนี่น็อตขาน็อตขาไม่ได้เกี่ยวกันเลย แต่อย่างเก่าได้หาย มันถอดยังไงอ่ะ อ๋อนี่ น็อตเป็นน็อตตัวเมียล็อกอยู่นี่ เป็นน็อตตัวเมียล็อกอยู่เดี๋ยวถอดน็อตก่อน นี่ครับผมได้ถอดออกมาแล้วนะเพื่อน นี่ครับ ได้ทดสอบแล้วนะ มันจะเป็นที่ตัวนี้ตัวที่ตัวนี้เดี๋ยวหาก่อนดูก่อน หามุมกล้องก่อน จะเห็นหรือเปล่า เห็นแล้วนี่ ตรงนี้นะตรงนี้นะนี่ มันจะมีสวิตช์ตัดต่อยตรงนี้นะ เนี่ย สวิตช์ไม่เด้ง สวิตช์ตรงนี้มา หน้าสัมผัสน่าจะสกปรกมันไม่แน่นนะเพื่อนเนี่ย ไฟไม่ผ่านตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวมิเตอร์วัดให้ดูครับ หาก่อนอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ นี่นะนี่ อันนี้จิ้มนี่เลยนี่ นี่มิเตอร์เสียงนะได้ยินเสียงไหมนะ ใช้ดิจิตอลมันช้านะมันไม่เหมือนกันนี่ นี่อันนี้ต่อนะ นี่ต่ออยู่แล้วฝั่งนี้ ไอ้ขาตัวนี้ถอดไม่ได้นะเนี่ย ถอดไม่ได้แน่น เลยไม่ได้ถอดเลยปล่อยมันงั้นแหละ เมื่อกี้มันไม่ต่อนะตรงนี้มันต่อหรือเปล่า อันนี้จิ้มขาของมัน นี่ นี่อันนี้จิ้มขาของมันจิ้มขาของมันดัง นี่ มาจิ้มขานี้ไม่ดังนะมาจิ้มขาของมันนี่ดังแต่มาจิ้มขาไฟเข้า เนี่ยไฟที่มาจากนู่นนะ เนี่ยขั้วต่อตรงนี้มันไม่ชนกันนะ เนี่ยข้อต่อตรงนี้มันไม่ชนกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ที่มันอ้าได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่ชนกันไงเนี่ยต้องทำความสะอาดตรงนี้ใหม่ถึงจะใช้ได้นะ เนี่ย ต้องทำความสะอาดแล้วก็ทำให้มันชนกันอะถึงจะใช้ได้นะแต่ตัวนี้มันยังใช้ไม่ได้เพราะขานี้มันยังห่างอยู่ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันก่อนนะเพื่อน อันนี้ก็หลวมแล้วเนี่ยไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ้าวแตกแล้ว แตกไปแล้วขยับมากแตกไปเลย ออกมาขัดหน้าสัมผัสเลยนี่ เดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้ นี่ หน้าสัมผัส มันไม่ชนมันห่างสงสัยตัวที่มันขยับมันคอนได้แหละนะ เอาไม่เป็นไรแล้วขอดูหน้าสัมผัสก่อน ว่ามันเป็นยังไงมั่งขัดหน้าสัมผัสก่อนแล้วก็มาซ่อมตรงนี้กันนะมันจะใช้ได้ไหม นะครับขอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วจะมานะให้ดูเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ ไอ้ขานี่มันหลุดแล้วขานี่มันหลวมแล้วก็ไอ้เนี่ยตรงนี้เนี่ย ขาหน้า เห็นไหมเนี่ยหน้าสัมผัสตรงนี้เนี่ย มันไม่ชนกันนะขานี้มันจะเด้งขึ้นบน ก็ในการดัดลงมาหน่อยนึงเนี่ยดัดลงมาหน่อย ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ เรามาทดสอบกันก่อน ว่ามันใช้ได้หรือยังนะ ขาเนี้ยมีปัญหา ถ้าขานี้ต่อก็โอเคละใช้ได้ อ๋อ นี่ ต่อละ นี่ต่อละ แต่ขานี้ไม่มีปัญหานะขานี้ใช้ได้อยู่เนี่ย แต่ปุ๊บดังเลยขานี้นะแต่ขานี้ อ้าว จับยากจัง เนี่ย ใช้ได้แล้วนี่ ก็ทำการล็อกใช้หัวแรงนะหัวแรงจี้จี้จี้ให้พลาสติกมันละลายแล้วก็มันก็อยู่นิ่งมันก็ไม่มีปัญหาละ ก็ใช้ได้ละ แล้วก็เอาให้ตรงแล้วก็นี่ดัดขาตัวนี้ลงมาให้หัวตัวนี้ให้หัวขาตรงนี้ข้างบนเนี่ย มันลงมันง้ำลงมาข้างล่างหน่อย พอตอน ไฟเสียบไฟแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหานะให้มันต่อไว้กดแน่นๆไว้หน่อย ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับเพื่อนนะประกอบแล้วทดสอบว่าไฟจะเข้าหรือเปล่า แต่ใช้มิเตอร์เช็คเนี่ยเรียบร้อยแล้วเข้าแล้วนะแต่ตอนประกอบจริงๆจะเข้าหรือเปล่าว่ามาดูกันอีกทีครับเพื่อนๆมาดูกันอีกที ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้เสียบเข้าไปก่อนขาเสียบเข้าไป ตามนี้ เดี๋ยว นี่ใส่ละตามนี้นะนี่ มันจะมีรูมีน็อตมีใส่ให้ตรงแค่นั้นแหละ ใส่ให้ตรงก็ใช้ได้เดี๋ยวขันน็อตก่อนแล้วก็มาทดสอบกันนะ เดี๋ยวขอขันน็อตก่อน มันจะยาวไป ขันน็อตให้เรียบร้อยก่อน ตัวนี้เราก็ได้ประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะ คราวนี้เราจะมาประกอบกันแล้วครับประกอบโครงประกอบอะไรให้เรียบร้อยกัน แล้วก็จะนำมาทดสอบกันนะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้หรือเปล่าไฟเข้าหรือเปล่านะ เอาหลอด เสียบเข้าไปนี่ หลอดนีออนเป็นหลอดนีออนสำหรับไอ้ ไฟ ใส่เข้าไปตรงนี้ หลุดอีกแล้ว ตอนนั้นมันแน่นดีจังเลย ตอนนี้มันหลุดบ่อยจังฮะ เป็นอะไร ทำไมถึงหลุดบ่อยจัง นี่ ใส่เข้าไป ใส่ตรงรูน็อต ใส่ตรงรูละ ใส่น็อตเข้าไป ใส่เข้าไป มันจะพอดี ร้อยนี่ ประกอบแล้วคราวนี้มาทดสอบกันครับว่าไฟจะเข้าหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูกันครับว่า ไฟจะเข้าหรือเปล่า วางเข้าไปนี่วางเข้าแล้ว ไฟยังไม่เข้าเปิดสวิตช์ก่อน นี่ไฟเข้าแล้วครับนี่ไฟเข้าแล้ว เปิดปิดจับเปิดได้ นี่ ปิดแล้ว ยกมาดู ก็ ดูที่ว่ามันจะใช้ได้ไหม มือไปถูกสวิตช์อีก เนี่ยแป๊บนึง มีความร้อนหรือเปล่า มีครับนี่เสียงกาแตกรู้แล้วรู้ละละฮ่า แม่เสียงกาแตกละ ร้อนละนี่ใช้ได้แล้วครับเพื่อนนะโอ้โหกลิ่นไหม้ออกเลยแป๊บเดียวเอง กาต้มน้ำร้อนไฟไม่เข้าของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับโอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยนะนี่ ยังร้อนอยู่เลย เขาได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุของการที่ไฟไม่เข้าคือสวิตช์ ตัดไอ้ตรงเรียกว่า เทอร์โมอะไร เขาเรียกอะไรอะ สวิตช์ตัดตอนที่มันร้อนร้อนแล้วตัดเทอร์โมสตัด ร้อนจัดแล้วมันตัดนะ อุณหภูมิถึงขีดถึงที่ว่าเขานั่นไว้ที่เขาตั้งไว้มันก็จะตัด ไอ้สวิตช์ตรงนี้หน้าสัมผัสมันไม่ชนกันไงเพราะว่าขา หน้าไอ้ขาก้านสวิตช์อีกอันหนึ่งที่ต่อเข้า กับสวิตช์อ่ะ กับสวิตช์ปิดเปิดข้างบนเนี่ยนะ มันร้อนคงจะหน้าสัมผัสไม่สนิทนะมันจะร้อนเกินเขาเนี่ยมันทำให้พลาสติกละลาย ก็หน้าสัมผัสก็ยังทำให้มันห่างกัน ไฟก็ไม่เข้านะ ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แก้ไขโดยการใช้หัวแรง จี้ให้มันแน่น แล้วก็แต่งหน้าสัมผัสให้มันสนิทกันแล้วก็งอขา ตัวสวิตช์งอขาก้านสวิตช์หน่อยนึงให้มันกดแน่นๆหน่อย ก็ใช้ได้แล้วครับไฟเข้าปกติละ ซ่อมเอาครับเพื่อนๆนะพอซ่อมได้ก็ซ่อมใช้ไปก่อน มีเวลามีโอกาสค่อยหาอะไรมาเปลี่ยนกันได้ถ้ามันซ่อมไม่ได้จริงๆก่อน นี่ก็ใช้ได้อีกนานครับเพื่อนๆนะ ถ้า มันซ่อมไม่ได้จริงๆค่อยหาอะไรมาเปลี่ยนก็ได้ เรามันช่างซ่อมไม่ใช่สร้าง เรามันช่างซ่อมไม่ใช่ ช่างสร้าง ซ่อมแล้วก็ซ่อมจริงๆ จนกว่าเราจะแก้ไข ไม่ได้ถึงจะ หาเปลี่ยนใหม่ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะแนวทางการซ่อม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ